ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคม 2565 บอกกับชาวลัคนาราศีธนูไว้ตรงนี้ว่า ดาวสามดวงโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนู ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็มีดาวศุกร์ที่ไปอยู่ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคอยู่กับดาวอังคารคู่มิตร ซึ่งดาวอังคารได้มหาอุด ต้องบอกว่าเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีธนู นะครับมีหลายเรื่องนะครับที่คุณจะ make money ได้ แล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในช่วงเดือนมีนาคม แต่เป็นโปรเจกต์ที่มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบเป็นทีม นะครับ3คน4คนอะไรทำนองนั้นถ้าทำคนเดียวจะไม่ค่อย work นะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสยังคงโยกหน้าชาวลัคนาราศีธนู นะครับส่วนดาวพุธและดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพันธุ นะครับอยู่กับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาดและการ มองอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะขาด มองขาดหมายความว่าไม่ได้มองแค่ผิวเผินมองแล้วชาวธนูเนี่ยเหมือนคนที่กำลังโกงธนูแล้วยิงเข้าเป้า นั่นก็หมายความว่าตัวคุณเองนั้น นะครับตั้งใจจะทำอะไรไว้มักจะได้อย่างหวังในช่วงเดือนมีนาคม แต่ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานไปเป็นประเนี่ยต้องอาศัยคนมาช่วยด้วย นะครับอย่าไปวันแมนโชว์ทำคนเดียวนะจะเหนื่อยแล้วก็จะความสำเร็จจะ ได้ไม่เต็มที่พยายามหาแนวร่วมคนเก่งๆมาช่วย นะครับแล้วก็ดาวพุธไปอยู่กับดาวอาทิตย์ชื่อเสียง ก็จะได้รับความสำเร็จดีไอ้คำว่าประนี่หมายความว่าคนอื่นเข้ามาช่วยเหลือเราก็ได้ถ้าเราทำคนเดียวมันโอ้โห จุกจิกนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีธนู แล้วก็งานที่รวมกลุ่มเป็นทีมตรงนี้ถ้าคุณสามารถทำได้ในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นโปรเจกต์ที่คุณทำได้ในระยะยาวๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะก็จะมีเงินเข้ามาหลายทาง แล้วก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับตัวคุณเองเนี่ยนะครับจะเขาเรียกว่า มีช่องทางที่การเงินจะเข้ามาหลายทางแต่ก็มีเรื่องที่คุณจะต้องใช้จ่ายออกไปด้วยความสุรุ่ยสุร่ายของชาวธนูเอง มีแพลนอยากจะได้โน่นได้นี่หลายอย่างนะครับใจจดใจจ่อจดจดต้องจ้องอยู่นานแล้ว คิดว่าช่วงเดือนมีนาคมได้น่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเจ้าของตามที่คุณเองนั้นปรารถนาอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักไปเป็นประ นะ คุณไปให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานซะส่วนมาก นะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูนะสำหรับคนที่ยังโสด มีโอกาสที่จะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกันแต่วงเล็บว่าน่าจะมาจาก วงงานหรืองานพามาเจอกัน นะครับส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วพยายามเอาใจใส่กันมากสักนิดหนึ่ง บางครั้งบางทีดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพุธไปเป็นประเนี่ย เราละเลยคู่ครองหรือคู่ครองละเลยเราเกินไปไม่ส่งผลดีทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะคุณเองคนที่เป็นชาวธนูเนี่ยมันเป็นดาวมันเป็นลัคนาราศีปลายธาตุไฟมันต้องการการเอาใจใส่จากคนรักคู่ครองในแบบที่พอเหมาะมากเกินไปธนูก็รำคาญ น้อยไปธนูก็ไม่แฮปปี้นี่แหละครับคือลัคนาราศีธนู แต่อย่างไรก็ตามความรักและความสัมพันธ์ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่พยายามเอาใจใส่กันสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นธนูกับคู่ของธนูเองที่ต้องเอาใจใส่หรือคู่ธนูคู่ของธนูเองต้องเอาใจใส่ธนูให้มากเช่นกันเหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธไปเป็นประ นะครับไปอยู่ในเรือนพันธุฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย มันมีเรื่องความรักเป็นพลังการชาร์จแบตอย่างดีเมื่อไหร่ที่ความรักดีหลายๆสิ่งมัน happy ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธมันเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานในดวงเดียวกันก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี